ค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในการนำเสนอการใช้งาน Excel สองพันสิบสาม นะคะ ในส่วนนี้นะคะ เราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการปรับแต่งแผนภูมิจากไอคอนค่ะ โดยนะคะ ตอนนี้เราก็มีข้อมูลอยู่แล้ว ซึ่งเป็นข้อมูลที่เรานำมาจากคลิปที่แล้วเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเรามีข้อมูลแล้วนะคะ ให้เรานะคะ คลิกนะคะ ตรงแผนภูมิ ตรงแท่งของแผนภูมินะคะ มันก็จะมีแถบสามตัวนี้นะคะ ขึ้นมาข้างๆแผนภูมิ ให้เราเลือกตรงตัวบวกนะคะ หรือ chart recommend โอเค เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็ใน chart recommend เนี่ย มันก็จะมี ตัวเลือกให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ เมื่อเรานะคะเลือกรูปแบบตามที่เราต้องการได้แล้ว ก็กดเลือกได้เลยค่ะ โอเค นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเรานะคะได้รูปแบบข้อมูล เออ รูปแบบแผนภูมินะคะ ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะได้แผนภูมิในรูปแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้แผนภูมิแล้วนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอการปรับแต่งแผนภูมิจากไอคอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ